อ้าวหิวหิว โอ้บ่ายค่อยเจอกันอ่ะ กินเลย กินเบาๆกินเบาๆแกนกิน กินกินข้าดูให้ กินกินกินไม่ต้องเล่นจ้ะโอ้มดเยอะ ย้ายที่ไหมลูก หรือย้ายจุดไปมดเยอะมาเฮ้ เฮ้มาทางนี้มา ทางนี้มาเร็ว ตรงนั้นมดเยอะไหม อ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ตรงนั้นมดมันเยอะเอากินกินกินอย่าเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น กินก่อน กินกินกินก่อนกินก่อนเพิ่งเล่น กิน เดี๋ยวข้าไปปลูกกล้วยเสริมก่อน ฝนมาละมืดครึ้มมัวดินมาละ ข้าปลูกกล้วยกันนะ กินหั่นนะ เด้อ กินกิน ให้ปลาให้ ให้ปลาหน่อยอ่ะ ให้ปลาเสริมอ่ะ มาดูมาดูมาดูเร็ว เร็วเร็วเร็วมาดูเอาปลาหมึกหรือปลาอย่างมาเอา เร็ว มานี่เอ๊ะ มาเพ่เพ่เพ่ เร็ว หาเดินมา เดินต้องรอมา อ่ะ เออชอบปลา <laughs> เออนี่เป็นว่าแมวกับปลาย่างกินกิน ค่อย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 ๆอย่าเพิ่งสวาปั๊บ โอ้ยเพิ่นว่าแมวกับปลาย่าง ของคู่กันแต่ ที่เหลือนี่เอาไปให้ นั่นมัน อ่ะปลาหมึกด้วยอ่ะ เอาลงอ่ะ อ่ะ เลย โอ้ อร่อยอร่อย เมนูพิเศษเมนูพิเศษ ที่เหลือนี่ให้เจ้าบัดดี้มัน เจ้าบัดดี้เดี๋ยวมันก็มา ต้อนรับ จ้ะ เดี๋ยวไปปลูกกล้วยกันนะยังกินนี่นะลูกนะ ข้าไปปลูกกล้วยซ้ำก่อน ข้าปลูกกล้วย หาดไว้ หัวมันลอยอยู่ เดี๋ยวเอาดินไป กลบโคลนให้มัน อยู่ในตำแหน่งที่สวยงามจะได้งอกได้ โอ้เป็นกล้วยโบราณนะ ไม่มีใครมีนะเฮ้ย ใครไม่ใช่มีนะ กล้วยสายพันธุ์นี้ ฝาปิดนี่ดีๆก่อน เดี๋ยวคว่ำ อ่ากินฮันเด้อ กินนั่นนะลูกนะ กินอยู่ตัวเดียวนี่นะ ไม่มีหมาหรอกหมามัน หมามันหลับแล้วตอนนี้ หมาหลับหมาหลับ ได้เวลาหมาหลับพอ มันมีเวลาหมาหลับนะบายๆนี่หมาหลับเว้ย แต่แมวตื่นนะแต่หมาหลับ ประมาณนั้นแหละเวลานี้ ไป ไปปลูก กล้วยต่อก่อนเด้อ เนื่องจากกล้วย ปลูกไว้วันนั้นรีบเร่ง เกาโคนเป็นรอยอยู่ โอ้น้ำท่าเยอะแยะเลยนะนี่ โอ้น้ำไหลเอ่อ น้ำไหลเอื่อยเอื่อยเลย จากน้ำฝนนะนี่ โอ้ น้ำไหลเอื่อยเอื่อย ยอด เดี๋ยวเอานี้ออกให้นะครับ วันนั้นยังไม่มีเวลาดีพอ วันนี้พอมีเวลา ไม่มีเวลาดีพอกับพอมีเวลาเนี่ยมันคล้องจองกันนะ มันมินเมนะมันแมะแมะกันเลยนะ แต่ยังดีที่พอมีเวลา กับวันนั้นไม่มีเวลาดีพอ คล้ายกัน โอเคครับ พร้อมกับจะมา เพี้ยวฟันนี่ออกนะนี่ ฟันนั้นรีบ เลยแต่งตัดมอกไม่บลกขลกขระ แต่ก็ยังไปเข้าฝันอยู่ <laughs> เออ เพื่อนไปเข้าฝันนะครับบอกให้ อืม ฝันเห็นจริงๆเนี่ยบอกให้ไม่ใช่พูดเล่นนะ ฝันว่า โอ้ออกไปได้พอเอาเอ้ยว่ะ จริงนะบอกให้เลยลวดคอหวยละ งวดนี้เด้อคุณลุงคุณป้าเจ้าปีชาเอ้ย ขอให้ได้ขอให้เฮงขอให้ปัง ครั้งก่อนก็ได้อยู่ มาหน่อยเดียว ครั้งนี้ขอเฮงๆปังๆกับเพื่อนสักทีเถอะ เนี่ยเดี๋ยวตัดออกให้นี่ มันปิดเส้นทางไว้นี่ เดี๋ยวเคิกคว้าออกให้ ให้เป่งให้ใสเลยละ ใจเย็น ได้เป่งใสแน่นอนวันนี้ น้ำใสไหลเอื่อยๆเห็นโอ้ปริมาณน้ำ เยอะมากครับ เยอะมากเยอะมาก พร้อมกับจะมากรบ เขากล้วยนี่ ลงนะครับ วันนั้นรีบไป เลยเอาหัวเปิ้นลอยไว้ เดี๋ยววันนี้จะขุดเบ้าแล้วเอาหัวลงให้สวยงาม ให้อยู่ในตำแหน่ง อันถูกต้องของการปลูกกล้วย เออ โอเคครับ เด้อคุณลุงคุณป้า ตลอดเจ้าปีชา งวดจะถึงนี่อย่าให้พลาดนะ หมดงบแล้วนะบอกให้ โอ้มะนาวร่วงหล่นลงมานี่ โอ้เหลืองอ่ำช่ำนี่ เหลืองอ่ำช่ำนี่ดูดิโอ้หล่นกี่ลูกนี่ ต้องหักออกแล้วนี่ นะ เก้าสิบเก้าก็คงเหลือเก้าสิบแปดแล้วนี่ โอ้พอหล่นลงหน้าหนึ่งลูกเห็นไหมครับ เก้าสิบเก้าก็เหลือเก้าสิบแปดแล้วเด้อยอดเปิ้นเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เออแปลกๆนี่เปิ้นหล่นลงมานี่นะครับ จากเก้าสิบเก้าก็คงเป็นเก้าสิบแปด แปดสิบเก้าแล้วเด้ออ่ะโอเค